ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ไทยเลยก็อยู่ สวนสาธารณะเมืองเบอร์เกนนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเมืองเบอร์เกนแล้วค่ะ ไทยเลยเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ วันนี้อากาศนะคะ 7 องศานะคะ ก็มีแดดนะคะ ก็บ่ค่อยหนาวหลายนะคะมื้อนี้ก็ดีกว่าจากทรอนไฮนะคะ ไทยเลยเดินทางมาจาก ทรอนไฮเมื่อวานนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทาง 55 นาทีนะคะ เพราะว่าเราเดินทางโดย นั่งเครื่องบินนะคะ นั่งเครื่องมาจากทรอนไฮนะคะ มาถึงนี่ก็ ใช้เวลาประมาณ 55 นาทีนะคะ ค่ะมื้อนี้ไทยเลยก็อยู่สวนสาธารณะนะคะ ของเมืองเบอร์เกนนะคะ ไทยเลยมาเมืองนี้นะคะ ประมาณ 4 ปีที่แล้วค่ะ มาตอนที่ไทยเลยมา นอร์เวย์ครั้งแรกนะคะพ่อใหญ่ก็พามาเที่ยวตรงนี้นะคะ ก็จะมีจุดชมวิวที่อยู่ สูงสุดพุ่นนะคะ นี่ถ้ามองจาก ที่พักของไทยเลยนะคะ ก็จะมองเห็น จุดชมวิวนะคะของจุดสูงสุดของ เมืองเบอร์เกนนะคะ จะมองเห็น เมืองนะคะ ทิวทัศน์ในเมืองของเบอร์เกนนะคะ อันนี้ก็เป็นสวนสาธารณะนะคะ ตอนนี้เขาก็จะพาไปดู ดอก ซากุระนะคะซากุระนอร์เวย์ค่ะ นี่ ไทยเลยก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ เพราะว่ามาเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะ มันบ่บานค่ะนี่ คล้ายๆกับดอกซากุระเมืองไทยนะคะ หรือว่า พญาเสือโคร่งนะคะบ้านเฮาใบก็มีลักษณะคล้ายกันนะคะ แต่คล้ายๆกับพญาเสือโคร่งที่อยู่ เชียงรายบนดอยแม่สลองของที่ไทยเลยเคยเห็นนะคะ นี่แต่จะดอกใหญ่กว่านะคะ นี่ลักษณะของดอกนะคะ อันนี้เป็นดอกตุ่มๆนะคะ อันนี้ก็ ไทยเลยก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ แต่ว่าถ้าใบพญาเสือโคร่งนะคะ ก็จะเป็นใบสีเขียวนะคะ ถ้าใบอ่อนของเขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ที่ไทยเลยเคยเห็นอยู่บนดอยแม่สลองนะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะ เพราะว่าไทยเลยทำงานอยู่ที่นู่นประมาณ 13 ปีนะคะ ก็จะมีดอกพญาเสือโคร่งคล้ายๆดอกซากุระนะคะ หรือซากุระเมืองไทยนะคะ ที่อยู่เชียงรายค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ไทยเลยก็ตั้งชื่อว่าเป็น ซากุระนะคะนอร์เวย์นะคะ นี่เดี๋ยวเฮาจะพาไปเบิ่งดอกไม้อีก อย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าไทยเลยก็บ่ฮู้จักชื่อคือกันนะคะ นี่ทางนี้ค่ะ ก็ตอนนี้ดอกไม้ก็กำลังบานนะคะ กำลังเริ่มบานนะคะ เพราะว่าอากาศก็เริ่มดีขึ้นนะคะ นี่ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะ ก็กำลังบานเบ่งบานนะคะ เพราะว่า อากาศอุ่นขึ้นนะคะ ก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็ดอกไม้ต่างๆ ก็เริ่มเบ่งบานขึ้นนะคะ เบ่งบานนะคะ นี่อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะ ก็จะมีทางนี้ค่ะ ตามมาดูเลย นี่สวย ฝั่งนี้สวยนะคะ เดี๋ยวไทเลยก็จะถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูป ชอบมากเลยพญาเสือโคร่งนะคะ หรือซากุระนอร์เวย์นะคะ ดอกใหญ่ดีค่ะ ก็จะมีทิวลิปนะคะ ทิวลิป บานนิดหน่อยนะคะ ที่ไทเลยเห็นก็จะเป็นสี เหลืองนะคะที่บานนะคะ นี่อีกนะคะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ นี่ดอกงามค่ะ อันนี้ดอกตูมเขา อันนี้ดอกบานนะคะ นี่ดอกบาน อันนี้ดอกตูม ก็สวยนะคะ มีแต่ดอกงามๆนะคะ อันนี้ก็ไทเลยก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ เพราะว่ามาเมื่อสองครั้งที่แล้วก็บ่เห็นนะคะบ่มีดอกไม้บาน เพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะ แต่ตอนนี้ก็คืออากาศเริ่มดีขึ้นนะคะ ดอกไม้ก็เริ่มบานนะคะ นี่อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะเราก็บ่รู้ว่าชื่อดอกไม้ดอกไม้หยังนะคะ เพราะว่าไทเลยก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ อันนี้ครั้งแรกของไทเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะคะ ค่ะนี่ก็คือสวนสาธารณะนะคะของเมืองเบอร์เกนนะคะ ก็บ่ฮู้ว่าออกเสียงถูกบ่นะคะ บางคนก็ออกเสียงเป็นแบเกนนะคะ นี่ก็เป็นครั้งที่สองของไทเลยนะคะที่มาเมืองนี้นะคะมื้อนี้ก็ ถ่ายให้เบิ่งดอกไม้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ไทเลยเห็นคือกันนะคะ นี่สวยมาก นะคะ แล้วก็อันนี้ชอบมากนะคะ ซากุระนอร์เวย์นะคะ นี่ งามๆค่ะ สวยมาก คล้ายๆกับพญาเสือโคร่งเมืองไทยของเรานะคะ แต่ดอกเขาใหญ่กว่าค่ะ ดอกสวยสวย สวยมากเลย นะคะ นี่ เบ่งบานเต็มต้นเลยนะคะ ก็ สวนสาธารณะแห่งนี้ก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ มีอยู่หลายต้นค่ะ ซึ่งไปทางหุ้นก็เห็นนะคะ นู่น ไทเลยก็พักอยู่ใกล้ๆสวนสาธารณะนี่ค่ะ ถ้ามองออกมาทางหน้าต่างก็เห็นสวนสาธารณะเลยนะคะ นี่ สวยมากมื้อนี้อากาศดีค่ะ 7 องศานะคะ ถ้าเป็นฮอนไฮนะคะหนาวกว่าค่ะฮอนไฮก็ประมาณ 2 เมื่อวาน 2 องศานะคะ ก็เมื่อวานก็มีหิมะตกหลายนะคะ ที่เมืองทอนไฮ เบอร์เกนมื้อนี้ก็พยากรณ์อากาศก็จะมีฝนนะคะมีฝนตกนะคะ นี่ท้องฟ้าก็อีครึมๆแดงนะคะ เนี่ยค่ะจะเห็น ดอกซากุระเบ่งบานนะคะลายจุดลายต้นอยู่นะคะ นี่ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะพาดูดอกทิวลิปนะคะ ทิวลิปที่นี่ก็จะมีสีเหลืองนะคะ นี่นะคะ กำลังบาน นี่ อันนี้ก็มีแม่น้ำ มีสระน้ำนะคะ บ่แม่นแม่น้ำนะคะ ทิวลิปกำลังบาน แต่บ่หลายเท่ากับเนเธอร์แลนด์นะคะ บ่หลายพอกับเนเธอร์แลนด์นะคะ ก็อันนี้ก็มีให้ชมอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าเป็นทิวลิปสีเหลืองนะคะ นะคะ นี่ นะคะ ก็กำลังบานนะคะ บางดอกก็ตุ่มๆ อยู่ กำลังตูมนะคะ กำลังให้เห็นความสวยงามนะคะ นี่ ก็จะมีต้นซากุระนะคะ อยู่หลายต้นอยู่ค่ะ ตรงนี้มีนกพิราบหลายค่ะ ก็มีนกหลายอยู่ มันจะเป็นแหล่งอาศัยของนกเลยนะคะ แล้วก็มีหงส์นะคะ มันก็คือหงส์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับต้นซากุระนะคะ นี่ไทเลยกับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งความงามของดอกไม้นะคะ ในสวนสาธารณะในเมืองเบอร์เกนนะคะ ที่เห็นอยู่นั้นก็คือหงส์นะคะ นี่ นี่ทิวลิปสีแดงค่ะ นี่ค่ะ ออกสีส้มๆ หน่อย แล้วก็ดอกสีม่วง บ่รู้ว่าดอกหยังนะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะ นี่ เขาปลูกใส่กระถางไว้ค่ะ สวย ทิวลิปก็กำลังจะเบ่งบานนะคะ ดอกนี้ก็งามคือกันนะคะ นี่ ไทเลยเห็นแต่ละบ้านก็ส่วนใหญ่ก็อีปลูกดอกนี้กันนะคะ แต่บ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าดอกหยังนะคะ นี่ แต่ละบ้านแต่ละหลังนะคะ เขาก็จะมีดอกนี้ประดับตกแต่งนะคะ นี่ค่ะ ดอกซากุระนอร์เวย์นะคะ แต่ละต้นก็เบ่งบานสวยงามนะคะ คล้ายกับซากุระเมืองไทยของเฮานะคะ นะคะ ก็จะมีดอกไม้เยอะแยะมากมายนะคะ ที่เขาปลูกไว้ให้เฮาชมกันนะคะ นี่ อันนี้ก็สวย ไทเลยก็บ่ฮู้จักชื่อแล้วค่ะ ดอกไม้ดอกหยัง นี่ ถ้ามองไป จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ แล้วก็มุมพุ้นก็จะเป็นซากุระนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสวนสาธารณะที่ใช้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เมื่อวานนี้ไทเลยมาถึงก็อากาศดีๆ นะคะ มีแสงแดดนะคะ มื้อนี้ก็ท้องฟ้าก็มืดครึ้มหน่อยนะคะ ที่เห็นอยู่บนภูเขานะคะ ไทเลยเคยไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะ ถ้าเฮาขึ้นไปจุดทางพุ้น เฮาก็จะเห็นทิวทัศน์นะคะ เห็นเมืองของเบอร์เกนนะคะ เห็นทิวทัศน์ เห็นตึกรามบ้านช่องของเบอร์เกนนะคะ นี่ ซากุระก็มีหลายต้นอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีหนองน้ำ ตรงนี้มีนกหลายนะคะ หลายกว่าปีที่ไทเลยมานะคะ 4 ปีที่แล้วบ่มีหลายขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ดอกนี้เมืองไทยก็เห็นมีอยู่นะคะ เขาปลูกกับแซมกับทิวลิปนะคะ สีม่วงกับสีขาวเนี่ยค่ะ เมืองไทยบ้านเฮาก็มีอยู่ นี่ แล้วก็โน่นนะคะ <laughs> นี่นะคะ จะสังเกตเห็นว่าดอกไม้กำลังเบ่งบานนะคะ ดอกไม้นานาชนิดกำลังเบ่งบาน นี่ค่ะ นี่ ตอนนี้ก็ค่อนข้างมีลมนะคะ สวย สวยมาก ปีนี้โชคดีค่ะ ที่ไทเลยได้เห็นดอกไม้ของนอร์เวย์นะคะ ทุกปีก็บ่ค่อยเห็น เห็นอยู่นะคะ แต่ว่าเห็นส่วนน้อยนะคะ นี่ มาเบอร์เกนปีแรกก็บ่เห็นดอกไม้นะคะ เห็นทิวลิปอยู่นะคะ แต่นิดหน่อยนะคะ แต่ปีนี้เห็นโชคดี เห็นซากุระนอร์เวย์ด้วยนะคะ ค่ะตรงนี้สถานที่แห่งนี้ก็ไทยเลยเคยมาแล้วค่ะ ตรงนี้ ตอนนั้นไทยเลยพักอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ค่ะ ก็ได้มากินอาหารไทยอยู่แถวๆนี้ค่ะ แต่เมื่อวานก็ไปกินอาหารไทยนะคะ ไปกินผัดไทยพ่อใหญ่กินข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดค่ะก็แพงอยู่นะคะ ตอนนี้ฝนเริ่มย่อยแล้วค่ะ นี่ อยู่ ตรงนี้ก็อยู่ติดกับทะเลนะคะ ซึ่ง 4 ปีที่แล้วนะคะ ไทยเลยเดินทางโดย เรือแล้วก็โดยรถไฟนะคะ มาเมืองเบอร์เกนนะคะ มื้ออื่นไทยเลยก็จะกลับโดยรถบัสนะคะ ตรงนี้ไทยเลยเคยถ่ายรูปไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ นี่ก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะคะ แต่บ่คล้ายกับเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเฮานะคะ ก็จะมีอยู่นะคะ แต่ว่าบ่มีหลายบ้งนะคะ นี่พ่อใหญ่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ไทยเลยก็พามาเบิงนะคะ ดอกไม้ของทางนอร์เวย์นะคะ ที่กำลังบานนะคะ อันนี้ก็เป็นซากุระนอร์เวย์นะคะซากุระนอร์เวย์ค่ะนี่สวยมากนะคะนี่ ค่ะมื้อนี้ 7 องศานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยเลยน้องมาม่าแล้วก็น้องฟอร์จูนได้เลยค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชม คอยให้กำลังใจ คอยเป็นกำลังใจให้ไทยเลยมาด้วยดีตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย